จบปัญหานะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำคนที่มีปัญหาแบบว่ามายาวนานฝ้าฝังลึก ผิวพรรณไม่กระจ่างไม่ออร่านะคะ ใช้มาสารพัดครีมรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์เลยนะคะ แนะนำเลยตัวนี้นะคะ เป็นชาสมุนไพรชากุหลาบชงดื่มนะคะ แช่ด้วยน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นๆแบบนี้เลยนะคะ ทานก่อนนอนตัวนี้จะได้อารมณ์แบบว่าบำรุงภายในบำรุงผิวนะคะ ผิวพรรณมีออร่า ผิวพรรณกระจ่างใส ยิ่งคนที่อายุเยอะนะคะ แบบว่าฝ้ามันหนา มันฝังลึกมายาวนานนะคะ ใช้ครีมมา ห้า ปี สิบ ปี ไม่เคยตอบโจทย์เลย แนะนำให้ทานตัวนี้ก่อนนอนนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยบำรุงจากภายในสู่ภายนอก และมันยังมีส่วนผสมของพวกสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนเลยนะคะ พวกเกาเครือ ว่านชักมดลูก หญ้ารีแพร พวกฝางแดงนะคะ สมุนไพรเหล่านี้จะช่วยบำรุงเลือด บำรุงภายใน บำรุงมดลูก มดลูกแห้ง มดลูกแบบว่าไม่สะอาด มดลูกหย่อนยานนะคะ แนะนำเลยทานสูตรนี้สูตรชาบำรุงนะคะ ใครที่อยากลองนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือซื้อ หนึ่งแถมสองนะคะ ได้ สาม กล่องนะคะ หกสิบ ซองเล็ก จ่ายแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และส่งฟรีปลายทางให้ไม่บวกเพิ่มค่ะ